ตอนนี้ก็ทำความสะอาดครัวนะคะ เพื่อจะทำใหม่ คือเมื่อวานนี้เรากินกันเนี่ยสองตายายเนี่ยก็เธอทำอาหารคนละครั้งนะ แล้วก็ ส่วนมากไม่ค่อยได้ล้างเลยหรอกมาล้างตอนเช้าก็ใส่ของไว้ในเครื่องล้างจานแล้วก็พวกหม้อไหอะไรก็ล้างเสร็จเรียบร้อย จะบอกนะว่ากินกันอย่างเงี้ย แล้วกุ้งที่ใช้ที่กินกันหรือปลาของลุงที่ซื้อมาเนี่ย ลุงเขาซื้อมาจาก นอร์เวย์นะกุ้งเนี่ยตัวโตๆอย่างเงี้ยนะคะนี่คือการกินปกติแต่ถามว่าทำไมไม่อวดอ่ะเนี่ย กินปลาปิ้งกันค่ะแซลมอนนะคะและปลาแซลมอนเนี่ย การที่ ปลาธรรมชาติกับปลาเลี้ยงมันคนละราคากันนะคะทุกคน เนี่ย กินปลาปิ้ง นี่ขนาดกูอยู่กันสองคนนะเนี่ย ครัว เหนื่อยเลยทุกคน แล้วถ้าอยู่กันหลายๆคนเราเข้าใจเลยบางคนนะมีเด็กสอง ผู้ใหญ่หนึ่งผู้ใหญ่ทั้งหมดสี่และต้องทำอาหารกันนะโอ้ยกูเหนื่อยแทนเลยอะเหนื่อยจริงๆจะบอกให้งานในครัวน่ะแต่ไม่ทำแล้วจะให้ใครทำอ่ะ ก็มันก็ต้องกินต้องใช้มันก็ต้องกินใช่ไหมล้างเสร็จใหม่กิ๊บนะเช็ดเรียบร้อยใหม่ สะอาดวิววังวิ่งวัง ซิงเซิงวิ่ง เช็ดหมดนะฮะข้างล่างเลยไอตัวก๊อกก๊อกเช็ดหมดนะเดี๋ยวทำอะไรต่อไหม ทำอาหารต่อค่ะ ล้างครัวเพื่อทำต่อค่ะ <laughs> เพื่อเลอะต่อก็บอกให้ทุกคนทราบนะคะว่า หลายคนที่บอกว่า มันมีอย่างนี้ด้วยนะคะมีในโซเชียลบอกว่าเกาะผัวแดกกัน คุณนะคะหลังบ้านเนี่ยงานเยอะจะตายขอบอกแล้ว ผู้ชายบางคนเนี่ย เขา อยากให้เมียอยู่แค่ไม่ต้องทำอะไรอยู่แต่บ้านนะพอละ ไปเรียนหนังสือก็ไปนะวันเพ็ญก็เรียนหนังสือเนี่ยก็ให้คุณดูเนี่ยโตโตเลยจริงๆที่นี่ก็มีนะคะกุ้งแบบเนี้ยกุ้งแบบนี้ที่นี่ก็มีแต่ลุงเนี่ยเขาก็จะตัวโตเห็นปะตัวจะโตกว่า กุ้งของที่นี่นะ เขาทำเหมือนกันวิธีทำเหมือนกัน ก็ ให้พวกมึงที่ดูถูกกูดู จริงๆกูก็กินอย่างนี้แหละแต่กูไม่อวด โอ้ยกินแต่ไข่กินแต่ปลาทูปลาครึ่งตัวคำว่าปลาครึ่งตัวนะกูกินจริงนะ กูกินจริงนะแต่ขอบอกมันปลาทูเค็มอีสัตว์โง่แดกปลาทูไปทั้งตัวสิมึงถึงได้แก่กันขนาดนั้นโซเดียมแดกกันก็ไปเยอะๆเหี้ย ปลาทูเค็มนี่แม่งโซเดียมล้วนๆเลยนะมึง ถึงบอกว่าใครกินเค็มจัดรสจัดทุกอย่างอ่ะมันทำให้สุขภาพไม่ดี แดกนะมึงดูสุขภาพกันบ้างมึงอายุเท่าไหร่กันนะ ดูกันบ้างแหกตาดูกันบ้างเวลาแดกอะไรขึ้นมามันมีประโยชน์อะไรบ้าง มันมีโทษอะไรบ้าง โง่เหมือนวัวเหมือนควายแก่กันอย่างนั้นเลยเห็นไหมล่ะ เนี่ยกล้าพูดไหมล่ะกูแดกกันอย่างเงี้ยจริงๆแดกอย่างนี้ทุกคนแดกปกติถ้าบอกว่าทั้งกินทั้งเนื้อกวางกินทั้ง tenderloin ก็ขี้เกียจพูด พูดไปก็เนี่ยจริงๆแล้วกูไม่ได้กลัวพวกมึงเลยที่กูจะ โชว์เนี่ยกูเบื่อกูรำคาญไอ้คนที่มันรู้จักกับกูแต่ตอนนี้กูไม่ได้กลับเมืองไทยแล้วแม่งไม่มีปัญญาพูดเรื่องอื่นละ เมื่อก่อนนี้นะ กูไม่อยากจะพูดถึงเรื่องคนไทยในประเทศไทยอ่ะ มันถึงบอกว่าที่คุณเห็นคนไทยในประเทศไทยคนไทยในเมืองนอกอ่ะทำงานส่งยอดพี่น้องไม่จบนะเพราะอะไรไม่ว่าโชว์เหี้ยอะไรขึ้นมามึงจะต้องได้แดกแบบเขามึงรู้ไหมเนี่ยกลัวแดกตามลุงเขา Wanpen น่ะเหรอ ถามกูเหรอกูนึกอะไรไม่ออกกูก็ผัดก๋วยเตี๋ยว นึกอะไรไม่ออกก็ผัดซีอิ๊วนึกอะไรไม่ออกก็ ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้ม ตามเรื่อง ก็ดูดินี่อายุขนาดนี้ นะ ตูดไม่ย้วยนะคะ ไม่อายุจะ60ยังไม่อ้วนอ่ะคิดเอาแล้วกัน กินนะมึงรู้จักให้แดกให้มันรู้เรื่องนะ กินรู้จักให้มันมีสุขภาพหรือไว้เหลือพื้นที่ไว้สุขภาพมั่ง อร่อยปากลำบากความดันนี่เพิ่งไปตรวจร่างกายมานะคะไปเข้าเครื่องเมโมแกรมไปอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ CT สแกนมาเรียบร้อย บำเพ็ญเป็นคนขี้กลัวนิดๆหน่อยๆสุขภาพดีทุกคน เลือดทุกสิ่งทุกอย่างตรวจแม่งทุกอย่าง ตรวจมะเร็งตรวจเบาหวานตรวจเส้นเลือดในสมองตรวจเนื้องอกในสมองนะ ไม่มีอะไรรู้ ที่นี่รักษาพยาบาลฟรีน้องทุกคน ชอบแอปหน้าตึงนี่แหละเดี๋ยวจะต้องหาวิธีเรียนแต่งหน้า คนจีนมันทำนะแต่งหน้าเก่ง โอเคนะคะทุกคน